สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแถวแถวคลองสิบเอ็ดธัญบุรีลำลูกกานะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับเนื้อที่สองไร่สวยมากๆเลยหน้ากว้างติดถนนสาธารณะร้อยกว่าเมตรนะครับนี่ด้านหลังผมนี่เลยเป็นที่ดินจัดสรรเก่านะครับเข้าออกได้สองทาง ซอยไม่ตันนะครับวนออกได้เลยนะครับอยู่รายล้อมด้วยชุมชนนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับนี่ด้านหลังผมนี่ไปกันเลย นี่นะครับแวดล้อมมีเพื่อนบ้านเยอะนะครับเป็นชุมชนนะครับชุมชนวัดโสภนารามอันนี้บ้านนี้เขาเพิ่งปลูกนะครับก็อยู่ในส่วนของแปลงที่ดินจัดสรรนี่แหละ ตรงด้านหน้าตรงนี้มีถนนนะครับถนนยกเป็นสาธารณะแล้วหกเมตรนะไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วเข้ามาจากถนนหลักนะครับที่เห็นรถวิ่งเนี่ย เข้ามาอันนั้นเป็นถนนปูนนะเป็นถนนคอนกรีตเชื่อมระหว่างถนนลำลูกกากับถนนรังสิตนครนายกก็ เป็นเส้นเลียบคลองสิบเอ็ดนะครับคลองสิบเอ็ดอันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบึงคอไหนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีหลังคาสีแดงๆอันนั้นคือวัดโสภนารามนะครับก็เนี่ยออกปากซอยไปนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกประมาณสักสามกิโลกว่าสี่กิโลนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปเชื่อมกับถนนลำลูกกา แปลงนี้นะครับทำเลดีมากๆเลยอยู่หลัง หลังโครงการเมกะโปรเจกต์เลยนะไอเอ่อเรนวูดปาร์คอ่าเนี่ยนะครับจากเรนวูดมาประมาณสัก หกเจ็ด กิโล นี่นะครับนี่นะครับถ้าได้สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็จุดเริ่มต้นแนวเขตนี้เลยนะครับเสาปูนต้นนี้เลยแล้วก็ยาวไป จนถึง พุ่มไม้ก่อนถึงเสาไฟต้นนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรนะนี่ติดถนนสาธารณะหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับด้านลึกเข้าไปด้านหลังเนี่ยประมาณสักยี่สิบสี่เมตร นี่เลยก็ เลยไปก็จะมี บ้านอีกหลังหนึ่งนะสวยๆเข้าออกได้สองทางนะครับฝั่งนี้ก็เข้าทางเลียบคลองเนี่ยจะใกล้หน่อยประมาณสักสามร้อยเมตรถ้าเข้าจากทางวัดโสภนารามเนี่ยประมาณห้าร้อยนะครับประมาณห้าร้อยเมตร นี่เลยเป็นที่นาเดิมนะครับยังไม่ได้ถมนะแต่ ถูกมากนะครับแปลงเนี้ย สวยแล้วก็ถูกมากนะครับ นี่นะครับก็ถมไม่ลึกประมาณสัก ไม่น่าจะถึงเมตรนะครับนี่อันนี้ถนน สาธารณะนะครับหกเมตรหกเมตร ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับ วิวด้านหน้านี่วิวหลักหลายร้อยล้านนะแปลงนาสีเขียวๆอันนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับชุมชน วัดโสภนารามนะครับ นี่เพื่อนบ้านเยอะเลยเพื่อนบ้านเยอะเลย